ยำยุ่มอยู่บ่มี
นี่ละนี่ของเฮาพันนี่ละนี่
เออนั่นล่ะมันสุกก่อน
มันมีดอกน้ำคอมันอยู่น้อยนึงผมก็ยังว่าแม่นี่มันมีก้านน้ำคอมันอยู่เด้ผมว่านะ
แม่ แม่เข้าใจว่าแต่แม่แม่อันแม่
ผมก็ว่าบอกผมก็เข้าใจอยู่ว่าเอ้ากูมาคำนวณบางนี้อ่าไหมเฮามันต้องสุกเหรอเด้หรือว่าไม่หล่อเราเลี้ยงมันดนวะหะนะ
นั่นล่ะจังว่ามันติแท้มันม่วนนี่
คือ ที่แม่บอกว่ามันคือบ่สุกจักเทื่อนะ
เออนั่นแล้ว
อืม
มันบ่แม่นมันเป็นม่วนนั้นบาดโอ้ยคุณแม่มึงเอ้ยกูประสาทนอนนี่ว่าซั่นก็ว่าอยู่
อืม กำลังเลือกรังไหมพันธุ์ไหมให้พี่ๆที่สั่งนะครับผม
นี่ จังว่านี่นี่นี่ม่วนของโตกับของเพิ่น
นี่ของยายแม่นี่คนอยู่
คันคันหมดบ่กินของแม่แม่สิได้หลายอยู่ มัน ได้พูดเช้าโตบอนแม่บอนนี่ม่วนนี่อีหลี
บอ ถ้าถ้า มัน แม่มันมันแผ่แท้เด้
แพ้บ่แพ้ก็สร้างแต่ว่ามันแม่ได้ซ้ำนั่น
แม่ฮู้บอว่า พี่กับพี่ๆเขาเอาไปเลี้ยงนะแผ่นหนึ่งเขาฟาดไปได้ซาวแผ่นโหซาวกระด้งโห
มันตาย ตายเอเด้มีแต่แม่ใหญ่ๆก็จะได้
มดจอแม่นบ่
โอ้บ่อันพักดอกม้วนตัวมาน่ะนะมันออกบี้
มดเจาะ อ๋อออกบี้เลยทีนี้มด
หมดหมดกินบี้บ่แม่นได้กินอันนี้
อ๋อ
<laughs> มันขึ้นอยู่ ก็มันออกบี้แล้วที่มาวานน่ะว่าว้ายตายกู
ครับ มัน
แม่ก็เลย
พันไหมเรานะครับผมพอดียายเอา
พอดีโตโทรมาก็เลยเว้าให้ฟังนั่นดิ
พันนางเหลืองมาเลี้ยงในที่มันปนนะครับทุกท่านกับพัน
เห็นบ่
พันนางตั้งแล้วก็พันนางน้อยเรากำลังทำการคัดเลือกรังออก
อันเพิ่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 นสั่นให้เฮาน่ะ ขนาดเฮาเอาไปเปลี่ยนเด้ จังสี่ก็จับใจให้เฮา
แต่ขี้เดียด
เอาไปเปลี่ยนดังดีเด้บ่แม่น
นั่นแหละคุณหัวแม่สั่นนะแม่เลือกให้บ่หรือเพื่อเลือกเอาเอง
เออก็เรียกเอาพักที่นี่ตัวให้เพิ่นเนาะเฮาไปอืม
โอ้ยเนี่ยเห็นว่ามีคนมาเอาพันธุ์ของคำไปเลี้ยงอีกแล้วแม่จะคนนะเอาไปนะทอดสิบหรอบ่
บ้านบ้าน บ้านหัวดงสอง
อืม
บ้านเปียนี่นั่น สองหลักหนึ่งเม สองสามยีราสี่เมเลี้ยง ห้าเมไม้
อืม
หกเมไม้เอาตัวหมอนบ่ได้เอาอันนี้
เออเออ
หกเมแม่เจ็ดเมแองแปดเมนวล
โอโอเค
เก้าเมดีสิบ
รอบหน้าเดี๋ยวรอบ
สิบกับเจ้าของ
รอบหน้าหูคำนพเก้าอีกวันนี้ก็กระจายไปอีกเป็นซาวเออเป็นสิบ
น่ะพ่อ พ่อสิบอีเด่นบ่ล่ะ นับถึงเจ้าของเป็นสิบสิบนึงมันก็สิกระด้งนึงอยู่ตัว
<laughs> กระด้งหนึ่ง
บ่แม่นธรรมดาเด้
นางน้อย
กำลัง
มักยังไง
เรากำลังเลือกออก
แต่ว่ามันมีขาวมีเหลืองมีอัน
นี่ครับพันธุ์ของเราทุกท่าน
ยายเด้
อันนี้พันธุ์ของพันธุ์นางเหลืองนะครับรังสีเหลือง
เฮาเฮาไปเบิ่งจ้ะเพิ่นว่าข่อยเอาสามสิบไปเบิ่งบ่ต่ำกว่าห้าสิบอยู่กระดงของ
เรามีพันธุ์ผสมหลายพันธุ์นะครับผมอันนี้คือเป็นพันธุ์พื้นบ้านแท้ๆ
ของบักแง่มันเอาวานนี้
ไม่เป็นพันธุ์ผสมใดๆทั้งสิ้นนะครับทุกท่านนะครับผม
แต่ว่าเอาโลดเฮาก็บ่ได้ว่าดอกข่อย
จะมีนางน้อยมีนางตั้ง
เขาสั่นเอาสามสิบ
มีนางเหลืองแล้วก็
บัดเฮาไปรับเบิ่งแล้วอยู่กระโดงของเยเด้
มีกากีพันธุ์กากี ตัวจะเป็นสีตุ่นๆสีน้ำตาลน้ำตาล
หากินตายบ่ต่ำกว่าห้าสิบ
เออแล้ว
นั่นเด้ของเฮาสี่สิบมันมันยังอ่อนเหยาะ
ยิ่งกลัวแม่สาวหมดอยู่ดีที่แม่หยุดวันศีลใหญ่เหมือนกับหูคำหูคำก็ไม่สาวไหมในวันพระนะครับทุกท่าน
เว้าบ่บ่แม่นว่าเว้ามื้อนี้ก็วันศีล
อืม
เฮาบ่ได้ตัวแหละ
แต่ผมก็ว่าอยู่ได้ว่าแม่สิบ่สาวแม่
บ่สาวคันวันศีลสิบ่สาวแม่นแม่นสาวแล้วแบกก็บ่ขาย
อืม กินเอง
แจกคนเป็นจังซั่นนิสัย
เออเออแจกคน
บ่เคยจักเสียบ่เคยว่า
ถ้าแม่นวันพระให้แม่นบ่แม่อืม
วันพระเฉพาะกันวันพระ นี่นี่นี่เขาสั่งไหน
อืม
หังเรามันบ้านมัน ขี่กอง
โอ้ยหมดแดง
ใหญ่
โอ้ยอีกแล้ว
งามงาม
นั่นเห็นบ่น่ะกระจังสั่นแล้วน่ะ
พูด เจ้าสิได้อยู่บ่แนวมัน
เย้นั่นเห็นบ่น่ะนั่นมันขึ้นมาจอน
พูดอะงอนงอน
แม่มันอยู่ในกระด้งแม่
อยู่กะลงมันค้างอยู่นี่จะเฮ็ดจังได
นี่เด้นี่แม่เอาตัวนี้ไปใส่นี่ แม่นี่นี่ปลอดภัยกว่านี่
มันจะจังจังนี่นะบ่จะเอาหนี้อยู่จะเอา มันบ่มีกระดงจะเอากระดงไม้ใส่อยู่ขึ้นมาเอาออก
เอานี่นี่ไปใส่นี่แผ่นขาวถ่า
มันจังเห็นดีนะ
ดูนะแม่
แน่แม่เอ้ย
มัว
ใจวืนวืนอยู่
ทุก ทุกรอบเลยครับทุกท่าน
อันนี้ก็หมด
อันนี้ก็เป็นพันธุ์เก่าของเราที่เราเคยมาให้เนาะ
เออ เดี๋ยว อันนี้ออกมือว่าน
อืม
โอ้ก่อน อันนี้จังมือว่าน
แค่นี้ก็ได้สิบด้งผู้เด้อ
หมดจอเบิด
อันนี้พัน
ขันหมดพอจอเนี่ย
พันนางตั้งตัวนี้สีส้ม โอ้ยแม่นี่ขึ้นอีกแล้ว
นี่
โอ้ยไม่รอด
นี่ละอันอันอันชุดเดียวกันกับเมื่อนั้น
แม่หมด
นั่นเห็นบ่น่ะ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 เมื่อกี้เราน่ะ
เอาไหม
ตรงนี้ละ
มันสิได้นะมันสิได้บ่แม่สิได้บ่แนว
ได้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  มันมันบ่ได้จอมันกินบี้ มันกินบี้
มันจอวีนี่ละจังว่า
เออนี่มันจอบี้มันบ่ได้จอหักฝักหลอก
เออ มันไปเห็นน้องคนมันเอาไปผสมคือเขาก็น่าเขาคือผสมได้ว่าซั่น สิเฮ็ดเบิ่งว่าซั่นก็เลยเอาเท่านี้